สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ที่ 24 สิงหาคม อยู่กับบรรยากาศการซื้อขายตลาดนัดโคกระบือแยกกันชั่ง กันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษพี่น้อง มีพี่น้อง FC หลายท่านเพิ่น อยากเมืองงัวไทยกี่ งัวแม่สาวงัวน้อย มื้อนี้ราคาสิเป็นยังไงพาพี่น้องเขาไปอัปเดตราคาทางใน มันสิเป็นยังไง คนซื้อก็หลายอยู่ได้พี่น้องวันนี้คนซื้อคนขายหลายคือคักอยู่มัน ให้พี่น้องเมืองอนาคตพ่อพันธุ์ผ่านมาเห็นงัวงามพี่น้อง อนาคตพ่อพันธุ์ ใส่พันธุ์ใด
ยังแบบ
ลูกใส่พันธุ์ตัวใด
เพิ่นว่าลูกซีวายแต่ว่าบ่รู้ว่าซีวายอิหยัง พ่อใบมัน แม่นก็สมแล้ว
เมตร20กว่าๆพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์ โอ้สีได้มากขนาดเลย จักบาทลูกมัน
เพิ่นบ่อยากแยก
ว่าจะแยก
แดงดีแต่เนาะ
ใครร่วม
แม่น
ว่าให้พี่น้องเบิ่งอนาคตพ่อพันธุ์เพิ่นจะขายร่วม
ไล่ไปได้ครับลูกมัน
แม่ นั่นเนี่ยก็ถามลูกคือกันอีกแล้วนี่กัน
มันสิรักแม่มัน
แม่ลูกเท่าไดบัดนี้
ถ้าแยกก็เพียงสิล่ะห้อง38,000ต่อได้
โอ้บ่ไหลสวนเลยตัวนี้พ่อใหญ่
38,000
38,000ก็ซ้ำตัวนั้นสิกันน่ะ
บ่ได้ไรบ่ได้ไรถ่ายคลิปถ่ายคลิป
นั่นซ้ำอยู่หั่นน่ะ เนาะ ตัวนี้มันอยู่หั่น
38,000
แม่นบ่
อันเดียวกันบ่
ตัวไหนอีก
แม่เพิ่นเม็ด40กว่า ลูกเถิกได้นี่หาเพิ่นจากไหนไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ซะได้เด้นี่ก็สิถามเพิ่น
38,000
ตัวเดียวนี่
บ่แล้ว
38,000แม่ลูก
แม่มันผ่านสองรอบ ใบก็มีแต่ว่าผมบ่ได้เอามาถ้าเสียถ้าซื้อขายกันที่เขาเอาไปเอา
แม่ผ่านสองรอบ
แม่นสม2,000
ยืนตายเลยเฮ็ดยินเสียเขาเบิ่งนี่
งามอยู่
อุ้ยงามเองเลย
นอก ก็งาม
มึงหามันนี่น่ะ
ด
เขาเห็น
ึงทางหน้ามึงดู
เขาได้งาม
ผมว่าสิดึงมันขึ้นนี่
เขาแต่งเขามาบอก
เฮ็ดแต่หน่อย2 เดือน
306 ซีซี
บ่มีดิ
นี่รถแล้วอ่ะ
หัวโหลนกันดิ
ดึงหนามาเบิ่งดูดึงหนามาเบิ่งดู
มึงล่ะมึงให้เบิ่งออกกล้องได้มึง แต่งเขาอ่ะ ออกกล้องเบิ่ง
แต่งมาเรียบร้อยอ้าว
เอาพันหนามัน
ใครอยากได้ ไปเฮ็ดไปพ่อพันธุ์แต่ว่าเพิ่นขายร่วม เพิ่นบ่แยกเพิ่นว่า
แยกกันเนี่ย
แม่มันได้จักลูกล่ะ
ลูกสาม
ลูกสามในท้องเนาะ
แยกตัวลูกสอง
38,000บ่แยกแล้ววะ
แยกเลย 20,000 ลูกได้
20,000 ก็ซื้อไว้อยู่
แยกก็จะได้ 20,000แล้ววะเอา
20,000 ขาย แม่ ว่าสินักแม่ให้
แต่ว่าผมว่าเมย์มันก็งามเลย
งามอยู่
ราคา50,000กว่านะ
เมย์มันงามเนาะ
มาบ้าน
38,000เนาะ
ครับต่อได้จังน้อยอยู่
เอาเบอร์โทรไปนำ
065
065ฮะ
252
252
นี่มันแท้เนาะ
0080
08
0080
0080พิกัดอยู่ทางไหน
เดชอุดมครับ
อำเภอเดชอ๋อ
อุ้ยสีแม่
โอ้เงาห้างคักขนาดเลย
พวกมึงนึกว่าตั้งนี่ เมย์มัน
จะขายว่ายังไม่ซื้อเขา
มาขายนี่
โอ้มื้อนี้เลี้ยงวัวน้อยสาวน้อยมา
มา ซื้อให้แน่
จักพัน
ว่าเอา10,000ครับ
เฮ้ย
เต็มหมื่น
จักพัน
ฮะ
จักพัน
บ่พันเราว่าเอา 10,000
เวลามองที่เอาเลยนั่น
มองเอาเลยบอกเอา9,500
โอ้
มาซื้อให้แน่
นั่นเด้นี่เด้นี่เด้ผู้หางว่าสาวน้อยนี่เด้
มา
นี่เด้
ซื้อให้แน่
จักพันจักพันซ้ำนี่
ว่าเอา 9,500บอนขาย
จักพันขึ้นว่านี่
2,500
โอ้ยนั่นเห็นบ่
ครับเอาบ่ว่ากันหรอกเนาะ
คนมาหมื่นก็ยังมาถามมาจักพัน
มีบอนขายแล้วว่าเอา9,500
เออ
9,500แล้วเจ้า9,500
ซื้อมาหลายกว่านั้น
แข็งกว่าได้
ขายบ่ได้
แพงแล้วเนาะจัก7,000ของใครเนาะ
เมื่อ7,000ของใคร
เขา ตายแน่นอนเราผม
<laughs> โอ้ยโอ้ยเราอะ
บ่ตายดอกไอ้ผู้ไปขายตัวมัน
มันขาด
ประมาณ
สิเล่ม
หลายผม
นี้ราคาสาวหน่อยพี่
มันก็บ่ได้
ขาดหลาย
น้องบ่
เล่มหลายเด้ผู้ไปเล่มคือข้างหน้าก็ได้
ง่ายๆก็คือบ่ถึงหมื่น
แม่น
เพราะแต่
ฮอด 8,000ผู้เอาไปกระจายคอรอ
ถ้า
ตายขอรอ
7,000หัวหน้าจูงไปวันนี้ก็ได้อยู่2,500เดี๋ยวนี้ก็ บ่ตัวดอก
เว้าไปจักสิได้บ่ได้
ได้แน่นอนรับประกันนะ
ผู้ขายที่แรกได้
เขาให้จักบาทแล้วก็เขาให้จักบาทแล้วก็
ผู้ขายที่แรกได้เงินโลดเด้
มานำกัน
เขาให้จักบาทแล้วก็
เอาให้จักบาท
มานำกันเขารับประกันว่า8,500จูงให้เขาเดี๋ยวนี้แล้วว่าอย่างที่
โอ้ยมันบ่แม่นดอก
แต่ผมบ่ขาย
8,500ลึงมันต้องงามกว่านี้
ดึงมันย้อนกว่านี้แน่
เรื่องมันต้องย้อน
ว่าจะได้ก็ว่าไปไม่ได้ว่าหยังหรอก
เอากะตีเอาจากใด
เราก็ที่เอาไปบ่ว่ากันหรอก
ก็จากใดผู้ไปขายก็จากใดขายง่ายเนาะ
ครับ ว่าจะได้ก็ว่าไปผมไม่ได้เครียดได้หยังหรอกว่าเลย
แต่ว่าทองมันเลิกงามอยู่
ครับ
โดยรวมแหละมีเท่านั้นละมองตี มีเท่านั้นละมองตี
ครับ
โอ้จากใด9,500อยู่ประมาณพี่น้องราคาสาวหน่อยแต่ว่าหูใดได้งัวเรา
ครับ
หูเนาะ เอา พอพื้นซื้อๆดอกพื้นถึงบาทซื้อๆ
ว่าจะว่าอะไรก็ว่าไปบ่เป็นหยังดอก
นี่ผู้เพิ่นซื้
เพราะว่ามาขายไปได้เครียดกัน
อสาวน้อยประจำมันบ่ได้แล้วเนาะราคาน่ะเนาะ
บ่ได้อ้ายบ่ได้อีหลี
เอาไปขาย9,000นี่โอ้ยตายตายทิ่ม
หายาก ตาย มันบ่สูงบ่ยืดปานใดมันเตี้ยๆเป็น
เนี่ยแต่ว่าทองมันงามอยู่
มันเป็นคุมๆ
ออกไทยเนาะ
ใครอ้าย
เอา ก็ซ้ำมันมีตำหนิเด้นี่ มันเศร้าเบิดล่ะ
เข้าหมดแล้ว
เม็ด20กว่าๆพี่น้องเขาให้
25,500นี่เอ้า
ก็คิดว่าอยู่ว่าจากได้หมื่นแต่ว่าเขาให้บ่ฮอดหมื่น
ครับ
เขาให้เท่าไดก็
เขาให้ตายหมื่นสิ
ไต่เป็นไรปานไหน
ขายบ่ได้
ไต่เป็นไรปานไหน
โอ้ยตายมา เล็กๆน้อยๆแหละแต่ว่ามันบ่หอดทุน ขาดทุนหลายอ่ะเนี่ยพอ
เบอร์ดึงใส่ได้แต่เป็นลำปีมาหายแล้วล่ะ
ซื้อมา10,000นี่ขายบ่ได้นี่ ว่าอยากได้แน่จัก400-500
ไปทางเขาล่ะ
ครับ
บ่ได้ดอก ในสายตา
ฮะ
ในสายตาบ่ได้
ว่าเสา500
บ่ได้
บ่ได้
คิดว่า
ครับ
เอาไว้สักก่อน
ครับไว้ซะก่อน
คือสวยยังขาย
ครับ
ยังกี่ไรเพียงก็ยังไข่
บ่ได้ดิพอเพิ่นบ่ให้ฮอด
เอามาหอดแล้วเอามาเพียงแล้ว ตัวงามนี่พี่น้องตำนี้เนี่ยน้อย บ่ได้เอาเบอร์โทรดอกบ่มีพี่น้องมาซื้อสายขุนช่วงนี่ <laughs> งามนี่มันแก่แต่ว่าหูใหญ่หน่อยเดียว คืออยู่หามันได้ไปสวยๆเนี่ย เอาไปสวยๆจังหน่อย ไม่ จะเป่าขายใบหลายมันบ่ได้เงินได้นั่น สาวน้อยสาวน้อยมาเบิ่งสาวน้อยเนี่ยมี FC เพิ่นอยากเบิ่งสาวน้อย
เอาคนข่อยคุณน้ำเดี๋ยวออกไปใส่
เบิ่งบ่เบิ่ง
อะไรดักมาอะไรดักมา
สาวน้อยก่อนเบิ่งสาวน้อยก่อนนี่ ไปย่าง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 
ไปขายว่าตอนนั้น
พี่น้อง FC เพิ่นจากเบิ่งสาวน้อยๆอ้าวมีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์อยู่ไปทางคุณ
คู่นั้น 15,000
เดี๋ยวมันย้อนแสง
คู่นี้18,500
เดี๋ยวมันย้อนแสงมันย้อนแสง 18,500 92 18 ห้ย 72 14ตัวละ7,500
ก็แล้วแต่สิไล่ครับ ห้อง18,500คู่นี้ห้อง 15,000
18,500 พี่น้อง FC เพิ่นจากเบิ่งสาวน้อยได้เม็ดอยู่ดอกเนาะ สูงประมาณเม็ดหนึ่งเม็ดกว่าๆตัวนี้เม็ดโอ้ยตัวนี้งามตัวละเท่าไหร่ก็คู่นี้เท่าไหร่
15,000ครับ
ฮะ
15,000
15,000อ้าวสาวน้อยประมาณนี้แหละพี่น้อง FC เพิ่นจะเบิ่งงามอยู่นี่ คู่นี้ถือว่างามแล้วนี่ 15,000หมื่นเท่าไหร่ก็
8,500
18,500เอา เจ้านี่เพิ่นเลือกงองามอยู่ เบอร์ลึงใส่ได้ เครื่องในทั้งสองทั้งสี่แน่เนาะ
ครับผม
สาวน้อยสาวน้อยราคาสาวน้อยไม่ถึงหมื่นพี่น้องเลือกได้พร้อมอยู่บ่ แยกตัวก็ได้
ตัวนี้15,000ครับ
เอา
8,000
อยากได้ก็ เบิ่งรายละเอียดที่หลัง ต่อรองเอา
อะไร
ทั้งเบิดคือห้องไว้ มาเบอร์โทร
063
063
739
739
7294
7294ส่งถึงที่ อ๋อ
เอา3,500
5,000 4,800คุณคดี
20,000
4,800
20,000
4,800
ฮะ
4,800
เอานั่งตัวก็เอาเท่าไหร่20,000ขายบ่
20,000ไม่ขาย20,000ไม่ขาย
ฮะเท่าไหร่ขาย ฮะ
ยังขึ้นนั่นได้เงินเขาแท้ มันเป็นยังขึ้นนั่นได้เงินเขาแท้
3,500 3,500โอ้ยมาเดี๋ยวไปซื้อ
เดี๋ยวก็มามันมีเท่านี้เนาะ
ของมันดีมันดีอยู่นี่
ลีลา
3,500
เท่าไหร่ก่อนเกี่ยวน้องเขาเท่าไหร่ก่อน
มันได้3,500แล้วเดี๋ยว4,800
สองบ่ คือหมื่น
เอ๊ะ เอ๊ะ
หมื่นบ่
เออ หมื่น
เกี่ยวเท่าไหร่ก่อน
ให้เท่าไหร่ก็ให้เท่าไหร่
4,000 มีเท่านี้เราวะ
เออ9,000 9,500ไต่มาจะน้อยก็ได้เดี๋ยวโทรกันครับถ้าโทรมาสิยังไปกันผู้ใดมันจ่อ
เนื้อดีขนาดเวียดมากขนาดเลย ก็ได้ก็ราคาเพิ่น
แดงๆแป๊ดๆนะ
สาวน้อย ตัวนี้จะเป็นไทย ตัวนี้เป็นไทยแต่ว่าสีได้ โอ้ตัวนี้ก็เป็นงัวไทย
บาเป็นบา สามสาวนี่ครับ
สามสาวเท่าไรก็
19,500
19,500
ตัวนั้น 15,000 แม่ลูกตัวเมีย
ราคาสาวหน่อยพี่น้องขายยกชุด สามตัว 19,500 บาทเพิ่นอยากได้ สีสวยๆใครสนใจ ราคาสาวหน่อยๆกับประมาณนี้ตัวนี้ตัวเดียวจากบาท
ตัวไหนครับ
ตัวมีลึงสวยๆเนี่ยนี่
65
6,500 บาทอ๋อ
จำกันนะครับจะต่อเอา
ห้องไว้เนาะ
ครับ
เบอร์โทรไปเบิ้ง
096
096
648
648
7956ครับ
7956อ๋อ
ตั้งฝูงเลย
ไปมากกับต่อเพิ่นเอาพี่น้องเพิ่นมีรถส่ง
ชุดตั้งฝูงครับ
บ่เป็นสาวน้อยสาวใหญ่เนี่ยตัวนี้งาม นะ เวียดวนอยู่ เวียดอยากได้แต่อยากได้เป็นเนื้อบ่ขายมันเป็นงัวงามไปขายเนื้อเสียของเพิ่นว่า ราคาจังไดก่อนนายห้อย 19,000 เม็ด30น่าจะได้ มือลึงงามเครื่องได้เด้เนาะ ไข่งาม อ๋อ บ่ได้มักห้องไว้ 19,000 เวียดเสียไปเฮ็ดเนื้อเสียดายมัน บ่ขายให้เวียดเนาะ
บ่ขายให้เวียดครับ
มันสิเอาไปขา
ขายให้ไทยอย่างเดียวครับ
ขายให้คนเราไปเลี้ยง 19,000 หาพี่น้องพอยากได้เบอร์โทรไว้นำกันนะ
081
081
88
88
55
55
179
179อ๋อให้มักงัวงาม ให้มักงัวงามกับประมาณนี้ ขายให้เวียนไปเห็นเนื้อเบิดเสียดายเสียของพี่น้อง ก็จะได้เลี้ยงติดต่อเพิ่นเลยนี่ วัวน้อยพี่น้อง
แม่ลูก15,000นั่น
พี่น้องก็ถามหางัวน้อย น้อยตัวนี้น้อยเลี้ยงบ่แม่นน้อยเนื้อเด้พี่น้องนี่น้อยเลี้ยงสายเลี้ยง
วัวตัวเมีย
เท่าได้ก็ราคาเพิ่น
5,500เฉย
5,500อยากได้ พ่อเลี้ยง 5,500น้อยๆนี่เด้บัดนี้คันได้ลูกมัน
ๆแม่ลูก15,000 15,000นี่
แต่ลูกมันเด้บัดนี้
ทั้งแม่ทั้งลูกล่ะ15,000น่ะ
15,000โอ้ แม่อยากเฒ่าแน่หรืออยากจอยแน่จอยอีหลี ก็คือจังบ่เฒ่าปานใดตัวละ
ก็เท่าดอกว่าลูกสามเนี่ย
15,000
สีมันบ่ได้ล่าง
ดีบ่ได้ล่ะ โอ้นี่ตีเด็ด 5,500 บาท
จักบาทละลุง
สนใจ เลือกเอา อ๋อเบอร์โทรไว้เบิ้ง
093-576-6383 ครับ ขอบคุณครับ
10,500
โทรมาโหลด
แม่บ่มีอ้าวพี่น้อง FC เพิ่นถามหางัวน้อยโอ้น้อยนี่น้อยนี่พันงาม จักบาทน้อยนี่
4,600
4,600 บาทโอ้ใส่เลี้ยงเลี้ยงน้อยๆเบื้อเรื่องงาม
งามดีอยู่
โอ้ลูกส่งได้งามได้มาก 4,600 บาทพ่อเบิ่งไปตัวนี้ บ้า หูดีพร้อม เอาไปจากไรเอาไปเลี้ยงพี่น้อง 4,600 ใส่สาวน้อยเอามานำอยู่บ่มัน
มีแต่เบาหน่อย
นี่จะเบาหน่อยเบาหน่อยมันขายยากช่วงนี้
เบาหน่อยมันขายยาก
บ่อยากถามอยากได้หมื่นก็ยังบ่ได้หมื่นอยู่เขาให้จักบาทแหละซุ่มนี่
ได้17,500
สองตัว
สองตัว
บ้า ตัวนี้คือ
ซื้อมา8 ตัว
เอาพี่น้อง FC เพิ่น ถามหา งัวน้อยนี่อยากได้งัวน้อยตัวนี้ถือว่าผ่านละในสายตาเลาะในตลาด
มันบ่ไกลก็ไปส่งได้
ลูกทรงดีเบิดเบื้อเรื่องได้
4,600
หางได้ หูก็ได้ เบาหน่อยๆลงทุนต้นทุนมันสูง
ครับ
ลดได้100 200
รถได้อยู่100 200
ใครอยากได้ไปส่งก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลก็ส่งฟรี
ไกลส่งฟรีเลย
ส่งฟรีเลยมาเบอร์โทรไปเฮา
083
083
276
276
0207
0207โอ้งามงามงามตัวนี้ถือว่าผ่าน
เป็นเดือนแป้ง
ผ่านมากก็เห็นงัวงามแล้วไป พอมาที่แรกพ่อหนุ่มน้อยงามๆอันนี้พ่อสาวน้อยงามๆ
แม่ลูก
แม่ลูกก็ตัวนี้สิสดกว่าคมที่แรก โอ้คือคักนี่
แม่งกับท้อง
เท่าใดเท่าใดเท่าใดราคาเพิ่น
34,000
34,000คมตัวผู้บางหัน38,000อันนี้ลูกตัวเมียบัด34,000ถือกว่ากันหลายเติบพี่น้องแต่ว่าลูกนี่ โอ้ คักขนาด ลูกมันจักบาทได้ลูกมัน
ลูกมันบ่แยกครับ
บ่แยกคือกันอ้าว คันได้20,000กว่าก็ขายแยกคือเก่า คิดว่าดอกว่า
ในราคาก็แยก
แยกอยู่เห็นบ่เอาแม่สมไปแล้วบ่
แม่มันท้อง
ท้องจักเดือน
2-4 เดือน
2-4 เดือนประกันได้เนาะเอา ใครมักโอ้ลูกมันที่คักแห้ง แม่เพิ่นเม็ด โอ้เม็ด40น่าจะได้ลูกเพิ่นเม็ดเกือบเขาเม็ด 20 แล้ว
40 บวกอยู่หรอก
เขาเม็ด20 30,000กว่า
30,000เปิ้น
ได้หรอเว้ย
ยังที่เราเจ้าโอ้ยเบิดล่ะ
หางามๆนี่ไปยังคันได้ซื้อทั้งที่
แม่ก็ท้องเลย
แม่ท้อง4 เดือนแล้วเอาพอได้มาเบอร์โทรไว้
090
090
8253บ่แม่น090
1253 090
8253
8253
002
002เอา ผู้ได้มาของงามแม่เพิ่นหน้าสดขนาดเลย
โอ้ย
ลูกหนึ่งคือลูกสองสองลูกนี่ล่ะ
ลูกแรกครับ ลูกแรก
สองในท้อง
แม่น
สองกำลังเดินทาง โอ้ลูกเพิ่นคักแห้งเด็ดเป็นเด็ดเลย สุดยอด บ่แยกคมแรกตัวผู้กับบ่แยกคมนี่กับบ่แยกคันในฮอด20,000กว่าแยกคือเก่า
แยกคือเก่าเนาะปานเนาะ
แม่น
ครับผม
มันเป็นยังไงตัวนี้ หาอันเนื้อมันให้เบิ่งแน่เนื้อมันอยู่หม่องไหน
เนื้อก็อยู่แน่นี่แหละครับเนื้อ
เนื้อมันลบใน
แมนแมนแมนครับเนื้อก็อยู่ใต้หนังนี่แหละครับ
เสียเมื่อเสือจักบาทนี่
3,500
โอ้คิดว่าอยู่ว่ามันจะได้ก็3,000กว่าเด้
เขาขาย3,500ทอทูตบ่ขาย
เนี่ยมาเอาไปค้นอาหารเฮาหลายอยู่
ซื้อนี่ล่ะ
คนงัวดีเด้พี่น้องเจ้านี่
3,500ซื้อ3,500ไง3,500ผมบ่ขาย
3,500อ้วนมาเราขายหมื่นพุ่นเด้นี่
7,000ล่ะ
7,000นะครับพี่น้อง
มันมีเนื้อเด้ก็เพิ่นสิขายหลาย โว้ยไทยกระโดนพี่น้องถามหาประมาณนี้เด้อพี่น้องหาซื้อ
หาสื่อ 3,500
รถ ไม่อย่าซื้อเกิน 4,000 บวกค่าอาหารนี่อาหารถุงหนึ่งมันก็400กว่าพุ่นคู่มื้อนี่
อ๋อ
มันค่าอาหารมันแพง เพื่อสิอ้วนก็ประมาณ 3-4 เดือน อ้วนแห้งบ่ได้มันขาดทุน คนมีเนื้อเนี่ยก็มาขาย 6-7 พันเอา
เอาเดี๋ยวกำไรแน่นอน
แน่นอนแล้วแบบนี้
แน่นอนนะ
เดี๋ยวว่าลงทุนเนี่ย
ครับ
อย่าไปเกี่ยวมันเมื่อยให้แต่อาหาร
<laughs> มันจะเป็นสร้าง
เอาเบิ่งแม่ยักษ์ใหญ่ๆจักบาทน้ำแน่บาทนี่โอ้เม็ดห้อยเกือบเม็ด50พุ่นแล้วแม่นี่ เบิ่ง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 ลูกงามอีกล่ะ นี่ ไรแม่นไปพูดได้ไหมที่เบิ่งลูกมันบัดนี้ โอ้ยลูกคักขนาดเลยแม่นี่ วัวยักษ์วัวใหญ่ รีบังกันไว้บ่ได้เบิ่งก็ดอกเบิ่งหน้าลูกเพิ่นแน่เขาคือกันอยู่บ่ โอ้ลูกเพิ่นกะเม็ด โอ้ย้อนแสง แต่ลูกเพิ่นกะเม็ดโอ้20 3เข้า30ล่ะ เมียมาแล้ว ท้องแล้ว บ่ท่านสม ลูกงามพี่น้องแต่ว่ามันหวงลูกเพิ่นบังกันไว้ โอ้ยบ่เห็นลูกเว้ย มันย้อนแสง นั่นมาทางนี้มันก็เวียนทางนั้น เบิ่งลูกแบบงามเลย เม็ด30ได้พี่น้องลูกเพิ่น ยาวขนาดเลยเพิ่น โอ้ยหางแบบงาม40,000กว่า 45,000ราคาเพิ่นเปิดไว้อ๋อ โอ้ใหญ่แห้งแม่ลูก โคมนี่คักอยู่
บ่ยาก
70,000แต่กี่ลูกมันลูกถ้าแยกนี่เท่าใดแต่ลูกมันถ้าแยกนี่เท่าใด
22,000
เอาลูกเพิ่น22,000แม่น23,000เอา มักตัวใดก็เลือกต่อเพิ่นเอา เบอร์โทรไปนำ เบอร์ใดก็เบอร์โทรนั่น
098
098
165
165
9277
9277เอามาของใหญ่กับที่ต่อมา เอาราคาสาวน้อยสาวใหญ่ขึ้นมาเนี่ย ใหญ่นะ
นี่นะหนังดี
เม็ด30 น่าจะได้
ขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึง
เบอร์เรื่องงาม ขาน้ำเลี้ยงหน่อยนึงแต่ว่าก็สมบูรณ์อยู่ตัวนี้เท่าไหร่
ออกไป20,000
ห้องไว้20,000ก็หมื่นกว่าบาทละต่อเอา
แม่น
อู้หนาดีขนาดเลย
นั่นตัวนั้น 14,500
เท่าไหร่ก็
14,500
14,500ตัวนี้ก็ยาว เบอร์เรื่องงามตัวนี้ออกกระทบ แต่ว่าสีได้ตัวนี้ เม็ด20กว่าๆพี่น้อง หมื่นกว่าบาท
14,500
บัดนี้อีซี่เขาขวดเดียวบัดนี้
อีซีเขาขวด12,000
12,000
แม่น
เอาเลี้ยงได้โอ้หางามตัวนี้ก็ได้
งาม
หางามได้พี่น้องตัวนี้
ยามมันสโตแล้วมันจะง่วงงาม
ถือว่าหางาม
เจ้าของง่วงก็ยังงาม
ตัวนี้เม็ด20ได้ ว่าเราค่อนข้างที่สมบูรณ์อยู่ขนาดว่าขาดน้ำเลี้ยง พ่อเบิ่งของเรา
เนื้อกระถึงแน่นั่นได้ข้าวขวด
พอได้ก็
12,000
12,000อีเรียกหมอกองไปแกกไว้เบิ่งหน้าเพื่อนนี่ตื่นสนามบ่
เงินสนาม ว่าบ่เคยเขา
ห้องไว้ 20,000
เอาไว้ 20,000
พอเบิ่งอยู่แต่ละตัวกับห้องบ่ได้ห้องแพงเนาะ
ตอนนั้นก็4,500
ห้องพอฟังอยู่ เอาเบอร์โทรไว้น้ำบาทนี่
098
ว่าไป
92 9อีก3ตัว แล้วก็ 48
92 999 48 ได้อยู่ ว่าไม่ลูกขายยากเพิ่นก็ห้องขายตามสภาพขายยากยากนั่นละ
ไปหาผมลง18,000
18,000
ครับ
เม็ด40กว่าแม่เพิ่นลูกแรกดอกเนาะยังสดๆอยู่เนาะ
แรก
เอาเบิ่ง ลูกใส่ได้ตัวละหน่วยการดีตัวละลูกเพิ่น งามอยู่ลูกมันงามอยู่ใหญ่ยาว ได้ยาวได้เนื้อ
ขายถือๆบ่ได้ขายแพงดอก 18,000
18,000
ต่อรองได้
ลูกมันเท่าไหร่
โอ้จะขายไปทั้งไปทั้งลูก
ขายลูกออกแม่มันสิเสีย
ครับ
เสียแท้แล้ว
เฮ็ด
สรุปแล้วในตลาดคือที่มีแต่ผู้อยากได้แต่ลูกมันเบิ่งฐานเบิ่งลักษณะแล้ว
แม่
แม่นแล้วเนาะ ว่าแม่น 8,000 เขาก็สิซื้ออยู่บ่ลูกมัน
โอ้โหแล้วตัว
ขายออก 8,000 กันยังลุบอยู่
8,000 น้อยๆก็ขายอยู่ลูกมัน
คันเกิน8ไป
เออ
ถ้า8นี่ยังวุดวิดแม่มันสิบ่ได้ฮอดหมื่นเดียวนี่
โอ้
โอ้งามงามงามพี่น้องลูกมันถือว่าได้ล่ะไผสิเอาไปเลี้ยง เอาบวกราคาไปเลย 18,000
ครับ
เอา เบอร์โทรไปคือเก่า
ครับคือเก่านั่นล่ะ
เบอร์ใดเบอร์ใดเบอร์ใดมัน
08
08
1600
1600
4112
4112
นี่แม่นึงพ่อลุง18,500
แม่จังสีมันบ่จากได้ขายคันบ่มีลูกมันมานำ
เนาะ
มันเป็นงัว คันบ่มีลูกมานำมันอยากเป็นงัว
มันได้ขาย
เป็นจังไดดอก เม็ด40กว่าๆพุ่นนี่แม่นี่
แม่น
ม่านบ่
บ่ลูกมันบ่เขาบ่ให้มาพ่อลุง
อันที่มันเป็นงวดแยกลูกมันก็เลยราคาจังไดก็
18,500พ่อลุง
18,500นั่น
ครับ
ตัวนั้น8,500พันได้สองพุ่น
มาได้สอง
เบอร์โทรเบอร์เดียวกันเลยแต่ว่าสีงามโค้งไง
โอ้ย
เอาไปทับเอาเนาะ
ไปทับเอามันคือทับเอาเลย
หามันได้ขายแม่นี่
เราอยากได้ติดต่อมา
หนังดีหนังงามแล้วแม่นี่พูดถึงว่า
แต่กี้มัน40,000 50,000เนาะ
มันแม่นแล้วสมัยคนเลี้ยงสมัยนี้คนเพิ่นบ่เลี้ยงเด้ล่ะ เลี้ยงคันจังซั่นเพิ่นได้ทึนขึ้นไว้เด้ล่ะคันผสมบ่ได้โลดนั่นแม่ลูกว่าซั่น
แม่ลูกเป็นเงินเนาะ
มันก็เป็นเงินลูกมันก็ใหญ่จังน้อยก็ได้ขายแต่นี่ก็ได้ ขายง่ายแหละเนาะอันนี้มันแม่เดียวนี่ติกอมัน
ครับ
ผู้เอามาก็ยากแน่อยู่ดอก เอาหามีผู้มักนำ
ครับครับ
เบอร์โทรเบอร์เดียวกันนี่แหละพี่น้อง กินยากอยู่บ่มีแขว
ฮ่าบ่มีแขว
ตัวนั้นเข้าไหน
เขาขายกันเหรอตัว
ตกเขาหน่อยๆนะ
เออเขาขายกัน
ผู้มือเขาซื้อที่งัวน้อยๆจังซั่น ใหญ่ๆขึ้นมาสินบ่ได้ขายราคามันหลาย
เออแม่นเขาซื้อ
แต่ว่าหลายผัดบ่หลายลืนกันได้น้อยผัด7-8,000อยู่บัดใหญ่ขึ้นมาผัดว่าหมื่นผัดบักใหญ่นึงได้ล่ะมันหมื่นกว่าๆนั่น
ซื้อ6,500
นั่นซั่นติล่ะ ซุมนี้ผัดหมื่นกว่าๆ แก่ๆน่ะหมื่นเท่าใดน่ะ
ไหนตัวแกน
เออ
โอ้ยเก็บสองหมดแล้ว
โอ้ยงัวยังมีแต่ทั้งหน้าทั้งท้ายผัดบ่มีดากแหลมปิดติดอยู่
โอ้ยก็ยังว่าด่างัว ด่าคนกับมาแล้วเนี่ยก็เตะกับปลาคนเลยเว้ย
แต่ว่าทั้งหน้าเพิ่นบัดใส่ได้ขนาดในช่วงหน้าเนาะ
นั่นด่างัวเลย
โอ้ยอยากดากคือนั่นน้อยๆเห็นว่าเขาได้ขายนั่น นี่ดากคือตัวนี้ก็ได้นี่
ตัวสองตัว
นี่ตัวนี้ก็ได้นี่
ยังอยู่สอง
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็โอเคอยู่ตัวนี้แต่ว่าตัวนั้นบ่เป็นนั่น ได้เท่าได้แก่ขนาดเลยแต่ว่าดากแหลมปันอีหยังโหลด โอ้ยนี่คือตัวนี้นี่แม่นี่ ตัวนี้จักบาทบาทตัวนี้
หมื่นกว่าบาทนั่นละ
กินอย่างเนี่ยได้หมื่นกว่าบาทกูหมื่นเป็นอย่างไรดอก มันถือแต่ว่าไต้หมื่นบาทเป็นแพงในงัวบัด
แม่
เออ นั่นคือจังสันขายละบ่นั่นเขาขายละบ่ จักบาทจังสัน
ของหมื่นกัน
ของหมื่น
หมื่นเดือน
หมื่นนั้นเป็นราคาไต้หมื่นเนี่ยบัดซื้อแล้วอ่ะ
เขาก็บอกแล้วเขาก็ยังซื้อหมื่นอยู่
โอ้ย มันก็เนื้อมันก็ได้ห้วยมันสิหลายกว่าตัวนั้นพุ่นบ่เนื้อมันน่ะ
เออ
โอ้ยหลายกว่าแท้
เออ
ตัวใหญ่มันจะได้กว่า
จากแล้ว
บ่กระดูกหลายกว่าอยู่
ต้นหน่อยลายสิหลายกว่า
ตัวนี้ละสิหลายกว่านี่เนื้อนี่แม่นแม่นแหละนี่ จักแล้วปาดเบิ้งขันจัง
เฮ้ยบ่ปาดแล้วกันปาดถือมาซอยปาดอยู่เนี่ย
โอ้ง้อแก่ๆกับมีพี่น้อง โอ้ยกินยากกินยาก เอาถึงว่าขายยากมาขายเว้ยจักแนวใดดอก
ว่าผู้ซื้อซื้อยากแต่ว่าขายผู้ขายขายง่ายอยู่
บ่ หามาได้แนวนี้
เออมันไหนแนวนี้
ว่าตัวนี้บ่ทันได้ขายเบอร์โทรไว้เนี่ยตัวนี้บ่ทันได้ขายเอามาเบอร์โทรไว้นำนี่
บ่ขายดอกตัวนั้นเพราะตัวนี้สิขายแต่ตัวนี้
แน่ว่าตัวเป็นไดขายมันว่าบ่ขาย
ตัวนั้นบ่ขายดอกเสียเมื่อ
โอ้ยคิดว่าแล้วคันเปรียบเทียบไปฟังกันเป็นแนวนั้นติล่ะ
พวกนี้นั่นตัวขี่ลายมันก็ขายไปแล้วน่ะบ่ขายไปแล้วนั่นตัวนั้นเขายาวสองตัวน่ะ
บ่ กี่ไร โอ้ ว่าบ่ฮอดหมื่นเนาะ
เออ
แต่ว่าขายได้หมื่นกว่าบาทก็โอเคเอารุ่นนี้ก็โอเคโอ้ย
เด็กเอาที่นั่นนี่
มันบ่ได้ติล่ะ
เอา ขาย ตัวละ16,000นี่
16,000อ้าวตัวละ16,000เอา
ตัวนั้น8,500ตัวหนึ่ง8,500ตัวหนึ่ง16,000
บัดตัวงามๆคือบัดบ่ขายพี่น้องพุ่นน่ะ
บ่ขาย
เอาเบอร์โทรไว้ซั่นน่ะ
เบอร์โทรก็092
เนี่ยอย่าหลงนะ
เออ
ยังต่อไป
673 4926
เอาผู้ใดมัก แต่ว่าตัวมักนำเพิ่นเพิ่นว่าบ่ขายตัวบ่มักเพิ่นยังสิขายเพิ่นว่า
เออเออ